SDG คืออะไร SDG ย่อมาจากคำว่า Sustainable Development Goals หรือแปลเป็นไทยคือ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในกรอบของสหประชาชาติ ที่ได้ถูกกำหนดขึ้นไว้ เพื่อเป็นใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาระหว่างประเทศ ในช่วงปี พ.ศ. 2558 เป็นต้นไป จนถึงปี พ.ศ. 2573 โดยองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย ได้เผยแพร่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งมีทั้งหมด 17 ข้อ โดยในคลิปวิดีโอนี้จะเจาะลึกไปในข้อที่ 7 หรือพลังงานที่สะอาดและราคาถูก ในระหว่างปี พ.ศ. 2543 ถึงปี พ.ศ. 2558 นั้น จำนวนของประชากรที่ใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจาก 78% เป็น 90% โดยในขณะที่ประชากรมนุษย์ได้เพิ่มขึ้นนั้น ความต้องการของพลังงานที่ราคาถูก และสภาวะเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลก็ได้สูงขึ้น ทำให้สภาพอากาศของโลกเราเปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ซึ่งเป้าหมายที่ 7 ของ SDG มีเป้าหมายย่อยดังต่อไปนี้ 1. สร้างหลักประกันว่าจะมีการเข้าถึงการบริการพลังงานสมัยใหม่ที่เชื่อถือได้ ในราคาที่เหมาะสมภายในปี พ.ศ. 2573 2. เพิ่มสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนในสัดส่วนพลังงานของโลกภายในปี 2573 3. เพิ่มอัตราการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานของโลกให้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าภายในปี พ.ศ. 2573 4. ยกระดับความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้าถึงการวิจัยและเทคโนโลยีพลังงานที่สะอาด โดยรวมถึงพลังงานหมุนเวียน ประสิทธิภาพการใช้งาน และเทคโนโลยีเชื้อเพลิงฟอสซิลชั้นสูงและสะอาด และสนับสนุนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและเทคโนโลยีพลังงานที่สะอาด ภายในปี พ.ศ. 2573 5. ขยายโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับการจัดส่งบริการพลังงานสมัยใหม่และยั่งยืนโดยถ้วนหน้า ในประเทศที่กำลังพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศพัฒนาน้อยที่สุด และรัฐกำลังพัฒนาที่เป็นเกาะขนาดเล็กที่สอดคล้องกับโครงการสนับสนุนของประเทศเหล่านั้นภายในปี พ.ศ. 2573 ครับ